Get any closer.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZGDM นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทำบัคอีกแล้ว บัคบัคนี้ชื่อว่าบัคไอวอลไม่จำกัด อยู่ในโซนฟรีสไตล์อีกแล้วนะ เมื่อเราเข้ามาในโซนแล้วนะคะ ให้เราไปเลือกปืนที่เราอยากจะเล่นเลยค่ะ และให้มาที่โซนพูดคุยนะคะ แนะนำให้มากับเพื่อนสองคนนะคะ จะสะดวกกว่า และไปที่สนามชกมวยค่ะ รอเพื่อนก่อน เพื่อนยังไม่เข้าเลย ให้เพื่อนมาอยู่ช่องที่สามของสนามชกมวย ให้เราขึ้นไปอยู่บนตัวเพื่อนนะคะ กะระยะนิดนึงก็ได้ เอาตก ให้เราขึ้นไปอยู่บนตัวเพื่อนนะคะ กดแอร์บอร์ด กดกระโดด ถ้าเป็นแบบนี้คือไม่ได้นะคะ ลองใหม่อีกครั้งค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะ แต่ต้องรอคูลดาวน์ แบบนี้ถึงจะได้ค่ะ ให้เรากดเข้าร่วมไปเลย ให้ตัวเป็นสีฟ้าแบบนี้ และให้เพื่อนทำเหมือนที่เราทำกับเพื่อน ทำไมมันไม่ได้วะ ได้แล้วให้เราไปที่บอลลูนเลยนะคะ เสียงอาจจะเพี้ยนหน่อยนะ เพราะว่าไม่สบาย ถ้าเราขึ้นมาแล้ว ให้เรากระโดดลงไปค่ะ เมื่อถึงพื้นให้เรากดออกเกม ปัดเกมทิ้งไปเลยนะคะ แล้วค่อยเข้าเกมใหม่ค่ะ ในระหว่างที่เราเข้าเกม เพื่อนของเราก็ต้องอยู่ในสนามชกมวยอยู่นะคะ ยังไม่ออกค่ะ เพราะถ้าออกแล้วจะทำไม่สำเร็จนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เรากดออกไปที่ห้องซ้อมเลยนะคะ ถ้าตัวเราเป็นสีฟ้าแบบนี้อยู่ ให้เราเข้าไปที่ห้องไอวอลได้เลยค่ะ ขณะที่เราอยู่ที่ห้องไอวอล ถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีไอวอลในมือแล้ว ให้บอกเพื่อนกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ กดเข้าร่วมได้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วให้เรา กดออกจากสนามชก เราก็จะได้ไอวอลติดมือมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราออกจากโซนพูดคุยไปจุดซ้อมยิงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมีไอวอลมา ให้เราไปที่โซนซ้อมยิงได้เลยนะคะ ไอวอลเราก็ยังมีอยู่ค่ะ เราก็เล่นได้ตามสบายเลย แต่ว่า ไอวอลเรามันก็ไม่ได้จำกัดอะไรนะคะ มันก็หมดบ้าง นี่มันก็ตั้งได้อยู่นะทุกคน แต่ว่ามันแตกง่ายไป นัดเดียวแตกแล้วอะไรอย่างงี้ มันหายไปเร็วมาก จริงทุกคน นัดเดียวมันแตกเลย สำหรับคลิปทำบัคไอวอลก็จบลงแล้วนะคะ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ